สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับผมครับช่องอีสานบ้านไกลครับ มื้อนี้ก็อยู่ที่ทำงานพี่น้องอยู่ครับทีมงานเราครับ
ครับสวัสดีครับ สาบันไกลครับ
มาบุรีรัมย์ครับ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดอาหารพี่น้องส่งให้ครับโรงพยาบาลครับ มื้อนี้สิ ร่วมใจ สู้ภัยโควิดในโปแลนด์ เฮ็ดอาหารฟรีให้เขาเจ้าครับมื้อนี้ส่งให้ครับบุคลากรทางการแพทย์ ของโรงพยาบาลในโปแลนด์ครับ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนู ส่งให้เขาเจ้าก็สิเป็น ผัดหยัง
ผัดผัดกะล้น ผัดเส้น
ผัดเส้นครับพี่น้องผัดเส้นหรือผัดมีซั่วครับ นี่ครับวัตถุดิบที่เราเตรียมครับ วัตถุดิบก็มี กะหล่ำครับ
ลาบ
เอาเบิ่งวิธีวิธีผัดเลยครับ ผัดเลยครับ เก้าเก้ากล้องมันบ่ เก้ากล้องครับสำหรับมื้อนี้เราก็สิมีสองเมนูครับก็จะเป็นผัดเส้นก็จะเป็น ปอเปี๊ยะทอดนำ เขาก็เฮ็ดไว้สำเร็จแล้วครับด้าน นี่ปอเปี๊ยะทอดครับ ครับ
ใส่เข้าไป
กุ้ง ชุบแป้งทอดครับ
ใส่เข้าไป
ครับผม
ใส่เลย
เดี๋ยวครับ ครับ โรยไก่ครับพี่น้อง ก็มีเห็ดครับเห็ดหูหนูครับแล้วก็มีแครอทหั่นฝอย มีกะหล่ำมีต้นปอครับหรือต้นญี่ปุ่นฝรั่ง เอามาเลยครับ เออเอาน้ำมาใส่มัน ครับก็มีตัวลันเต่าครับพี่น้องใส่ตัวลันเต่าใส่ แครอทหั่นเต่าไปนำ เอากล้อง เสียงด้วยครับ
ไข่ไข่ไก่
ครับพี่น้องตอนนี้เราก็ใส่ เป็น ผัดหมี่ครับพี่น้องผัดหมี่ใส่ไก่ครับ ครับ หมดเลย เพิ่นก็โทรมาสั่งเพิ่มครับเป็น สิบห้าครับเป็นสิบห้าคนครับ ถือว่าถือว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกันครับพี่น้องมื้อนี้ ต้องเฮ็ดอาหาร ให้กับโรงพยาบาลครับ ตอนนี้ถือว่าโควิดสถานการณ์บ้านนี่ก็ซึ่งว่า
โตบอกเสื้อผ้า
ยัง หลายอยู่ครับพ่อบ่บ่บ่พ่อหน่อย
เมียก็ไม่ดีอ่ะ
อืม ว่าค้าขาย
อืมถ้าขายก็ ถ้าขายก็
ใส่ผงอีกใส่ผงอีก ทีมงานครับพี่น้องทีมงาน ทีมงานอีสานบ้านไกลครับ
ซาบะไก่
ทีมงานอีสานบ้านไกลสู้ภัยโควิดในโปแลนด์
ร่วมด้วยช่วยคุณหมอ
ครับร่วมด้วยช่วยคุณหมอพี่น้องร่วมด้วยช่วยกัน
ช่วยกัน
สู้ภัยโควิดครับ เขาซอยแห้งมันบ่ได้ก็ซอยได้แค่การอยู่การกินครับ ครับผมพี่น้องตอนนี้เรียบร้อยครับเมนูเฮา ได้ครับ สองพี่น้อง ลงไป ครับผมพี่น้องตอนนี้เราก็ได้เมนูครบครับทั้ง สิบห้ากล่องครับพี่น้อง นี่เป็นเมนูส่งโรงพยาบาลครับ ร่วมใจต้าน ภัยโควิดหรือร่วมใจสู้ภัยโควิดครับ ส่งครับโรงพยาบาล สำหรับคลิปนี้ก็โอ้ยยังพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เบิ่งแล้วมักก็เราถูกใจก็กดติดตาม
ฝากกด ติดตามกดแชร์นะครับเด้อสวัสดีครับ
กดสวัสดีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีสาระครับ แต่สาระครับนี่